กลับมากับช่องน้ำภูมินะครับ วันนี้ผมจะมาทำการปอกทุเรียนที่แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพ่อผมนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับ
ป๊าป๊า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มเลยนะครับ
อ่ะน้องคิดต้องภูมิถ่ายพระ
อันดับแรก
ประเด็นแรกต้องทำไงครับน้องภูมิถามนี่
ตัดตูดก่อนครับ
ตัดก้นตัดตูด
ตัดตูดทุเรียน
ก่อน โอ้โหมีดมันคมไหมนะ
ไม่เอามีดใหญ่ก็ได้ไม่มีดใหญ่ก็ได้
มีดใหญ่
อันนี้มันเป็นมีดกรีด
เอาพี่เอามีดใหญ่มาให้ป้า
ไม่เป็นไร
เลย มีดใหญ่มันจะคมกว่าแล้วมันก็จะ
ใช่
นั่นไม่ใช่
เป็นมีดบางตอแม่
อันเอามาสองอันโนอันนู้นด้ามไม้พี่พีด้ามไม้ครับลูกนั่น อะไรอันนี้มันจะคม
อันนี้ พีไม่เป็นไรวางไว้นี่
อุ้ย
ตัดเลยนะครับ
อุ้ยมีสองอัน
อู้อู้
คมไหมป้านั่นนะโอ้ได้อยู่เว้ย
คม แม่คมจริง
โอ้ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยแม่กระเด็นมาถึงนี่เลย
คือตัดตูดก่อน
ตัดตูดนะครับตัดตูดไปเลยนะครับ
น้องภูมิแนะนำ ป้าบอก
แล้วเรามันจะมีเส้น นี่นะครับปอกทุเรียนง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับ น้องภูมิซูมเข้ามานะครับ คุณแม่ครับ
ภูมิหน่อยครับ
มันจะมีเส้นนะครับ มันจะมีเส้น เรากรีดตามเส้นครับกรีดตามเส้น
เห็นไหม ให้น้องภูมิ present หน่อยครับเส้นอยู่ตรงไหนเส้นอยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับนี่เส้นนะครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ ตรงนี้
นี่ครับ กรีดตามเส้นนะครับมันจะมีเส้นนะครับเนี่ย
ลากตามเส้น ง่ายเลย
มันจะเป็นอะไรที่ง่ายง่าย นี่ครับกรีดตามเส้นนะครับกรีดตามเส้น นี่นะครับ มีเส้นอยู่นะครับ แล้วเราจะได้กินทุเรียนแบบง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ครับกรีดตามเส้นนะครับ
น้องผมก็พูดที่ถามว่าถามป้าด้วยเราเป็นคนรีวิวเราก็จะต้อง
นี่นะครับ
ถือดีๆถือดีๆสิ น้องผมเข้าไปใกล้ๆหน่อยเลยครับลูก
กรีดตามเส้นนะครับ กรีดตามเส้นจะเป็นรูปเป็นลักษณะรูปดาวนะครับพอเรากรีดแล้วนะครับ เราบิเลยครับ
โอ้ ลั่นเลย
เราบิเลยนะครับ เราบิแบบนี้ครับใช้มีดปลายแหลมนะครับ
โอ้
บิแบบนี้นะครับ บิแบบนี้ครับ จบแล้วครับ
ได้แล้วครับ
ทุเรียนมันก็จะง่ายครับ
น้องฮะโอ้
แบบโอ้ยคุณแม่ครับขอจานครับ
โห พี่กัน
นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ
โอ้ยง่ายจริงง่ายจริงเห็นไหม
นะครับ อันนี้คุณแม่วางจานนะครับ
น้องผมทำดีๆมาใส่ไปแล้วลูก
วางจานนะครับ
คนถือกล้อง
คุณพ่อมือสะอาดก็กิ้งได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับง่ายครับ
เดี๋ยวคุณแม่ส่งไป
นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกจากภูให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไอ้นี่ทีเดียวนะครับ
คือว่าอย่างนี้ก็คือแบะออกได้เลยใช่ไหมครับพี่น้องภูมิ
อุ้ย
ได้
ถามป้าที่ลูก
โอ้เจ็บครับ
นี่ครับหลังจากเราได้แล้วนะครับพอเรากรีดไปแล้วนะครับ เราก็บิเลยครับอย่างนี้ครับ
บิโอ้โห แทบจะไม่ต้องไอ้นี่เลยนั่นลูกออกเลย
อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ
โอ้โห
อย่างนี้นะครับ
โอ้โหง่ายมาก
ง่ายมากครับ ง่ายมาก ทุเรียนนี่ง่ายมากครับ อันนี้นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ ก็เอาไปทำได้นะครับ
ปอก
อันนี้นะครับเรามีกรีดไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็
ก็บิเลยครับ
บีเลยครับนั่นออกเลยนะ
ครับตามนี้ครับ
อย่าทำที่หัวถ้าทำที่หัวมันจะเหนียวเขาเรียกอะไรนะขั้วมันเหนียวแต่ถ้าทำที่ก้นนะคะ
ครับ ครับขั้วมันเหนียวครับอันนี้นะครับเนี่ยครับมันจะมีกรีดอยู่นะครับกรีดอยู่นะครับเราก็บิเลยครับ
โอ้โหลั่นเลย
โอ้เจ็บ
อะไร
ลั่นเลย
อันนี้ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง5 นาทีหรือ10 นาทีนะครับเรียบร้อยครับ
นี่โอ้โห
เรียบร้อยแล้วอันนี้ขอชิมนะครับขอชิม
ทุเรียน ทุเรียน
โอเคครับเยี่ยมครับ
คนปอกคนปอกโอ้โหคนชิมอยู่ที่ไหนครับคนชิม
ครับ
เนี่ย
คนชิม <laughs> น้องภูมิ
เรียบร้อยครับเอาแม่
เอาแล้วให้พี่พี1 เม็ดด้วย
อันนี้ น้องภูมิลองดูครับลองดูแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
นี่ครับ
รีวิวเลย
โอ้โห
มีรสชาติหวานเปรี้ยวออก
เปรี้ยวด้วยเหรอมันไหม
มัน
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 เมื่อกี้มันเปรี้ยวอ่ะเมื่อกี้กัดไปคำเดียวมันเปรี้ยวอยู่
ตกลงมันหวานแล้วมันมันหรือว่ามันเปรี้ยว
ทุกอย่างอ่ะ
ใช้ได้ไหม
ทุเรียนเจ้านี้ดีครับ
รสชาติ โอ้โหดูดิ
โอ้
เม็ดน้อยเม็ดเล็ก
เจ็บ
โอ้ใช่ได้
พี่บีครับพี่เอาไหมสักเม็ดหนึ่ง แม่ คุณครับเจ้านี้โอเคผ่านครับ
ซื้อมาเนี่ย2 ลูกบอกว่าที่บอกว่าไม่ work หรือเปล่า work ที่มีคนเขาพูดอยู่ว่าเม็ดเล็ก แล้วก็ของเขาแก่จัด ใช่ เยี่ยมไหมน้องภูมิเยี่ยมไหม
มุมสองอันเลยเหรอ
เยี่ยมไหม
พอแล้วครับ2 เม็ดไม่ได้ครับร้อน พอดีมากครับ แก่จัดครับทุเรียนดีครับ
ไม่ร้อนนะป๊าไม่ร้อนอร่อย
การปอกทุเรียนให้ง่ายต้องตัดที่ตูดแล้วก็
เบะ
เขาเรียกอะไรนะทำแนวตัดตาม